อ่า
ต้องเล่นที่ชอบต้องเล่นใหญ่
ไอ้เพิร์ธชอบมาก
ต้องขยาย
เออ
ไอ้ให้จูเนียร์ให้
แกต้องเล่นแบบขยายเลย
ให้จูเนียร์เลือกซีนแต่ผมให้คอนเซ็ปต์แล้ว
อ่า
อ๋อให้พี่ดูแสดงให้ดู
เอาแบบน้ำตากามเทพ
คือไหนๆก็เป็นธงแดงแล้ว
อ่า
คือธงแดงสุดๆ เพราะว่ายังไม่เคยเห็นกันเนี่ย เอาคืนโยธาเลย
อ่า
อ๋อมา
คุณเลิศสิพวกแกใช่ไหมล่ะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้การโยธาเนี่ยมายืนตรงนี้
อ่า
ครับ
แล้วอันนี้มานี่นะ
อ่า
แล้วการพูดอย่างนี้นะ มึงไปจูบเขาทำไม
นี่ อ่า
โอเค แค่นี้เออ
แล้วเล่นตบด้วยเหรอ
ตบตบแล้วมันก็ โอ้
เออ แล้วกูก็เล่นใหญ่โดนตบแรง
แค่นี้เลยอ๋อ
อ่า
แค่นี้เป็นซีนสั้น ใช่
ทำไมแกให้เล่นน้อยจัง
เอาเอาเล่นอีก
แกให้มี dialogue กลับมาหน่อย
เล่นอีกโอเคเล่น
เอาพอแล้วพอแล้ว
เออ
อีก
เอาอีกเหรอ
เออ
อ่ะ
เงยหน้าขึ้นมา
ครับ
เงยหน้าขึ้นมาจะเริ่มเลื่อนเลื่อนเลื่อนกบแล้วเลื่อนกบ
เลือดกบปากแล้ว
เลือกกว่าๆอ่า
แล้วพูดแบบว่ามีเลือดกบขอโทษ
ขอโทษ
เออ เออกูรักมึงนะบีเกิล
อ่าโอเค
แต่ต้องเล่นใหญ่นะ
เราต้องเล่นใหญ่เลยนะ เราเล่นใหญ่เลยนะ
เพื่อ เพื่อแฟนๆ
เออ
เพื่อปวงชน
อ่า
โอเค
คือน้องกันจะต้องตบ
ก็เอา
น้องกันจะต้องตบโยธาแล้วบอกว่า
ใช่ครับ
มึงไปจูบเขาทำไม
เอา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 สามเหลี่ยมที่ไปตกอ่ะ
ไปจูบเขาทำไม
เออ
สดมาก
เออ
มามา
อ่า อ่า
อ่า
เอาแล้วเอาเอาทำไมทำไม
ถือทำไม
เอามามา
ครับ เออ เอาไป
สามแล้วขอเสริมนิดนึงได้ไหม
พอไหม
มามา
หลังจากเลือดตกปากมาแล้ว
อ่าอ่า
อยากให้น้องกันอันเนี้ยอยากให้น้องกันไปปลุกไทยโยธา
ครับ
อ่า
ว่าไม่เป็นไรนะโยธา
เออ
อ้าวแล้วไปตบเขาทำไม
แต่นี่ต้องเลือดตกปากอยู่นะ
แล้วตอนแรกไปตบเขาทำไมแต่ตอน
ตอนแรกเขาเป็นไบโพล่าไบโพล่า
เป็นแบบเป็นแบบสองอารมณ์สองอารมณ์
เอาสวิตช์อารมณ์สองอารมณ์โอเค
อยาก ไม่อยากไม่อยากให้จบแบบไม่
เออ
happy ending
โอเคแกต้องเล่นเล่นสอง
อยากให้แบบ happy ending
beat แกต้องเล่นด้วย beat ที่แกแกแกโกรธก่อน
โอเคใช่
แล้วพอเห็นเขาเลือดกบปากเขาบอกว่ากูขอโทษนะบีเกิล
ครับ
แล้วค่อยอุ้ยตายละ
ใช่
เปลี่ยน beat เปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์
ได้ยินมาบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถโกรธได้แค่หกวิเท่านั้น
เออ
อ่า
เออ
ปุ๊บการทำไปรู้สึกเฮ้ยไม่น่าเลย
อ่า โอเค
ผมไม่เห็น
ภาพอะครับไม่เห็นภาพอะครับ
make sense มาก make sense
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ขอขอพี่มุกทำให้ดูหน่อย
เห็นเห็นแน่นอนเห็นเห็น
จริงนะถ่ายซีรีส์
เห็นแน่นอน
ถ่ายซีรีส์มาแปดเดือนแล้ววันนี้แม่งเหนื่อยสุดเลย
ยังไง เออ
โอเค
อ่า โอเค
ครับ
ทีมงานหมุนมือแล้ว
มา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  ไอ้พูดอะไรนะ
อ่ะอยากเห็นอยากเห็นอยาก
อ่า
ดูดู
เห็นอยากเห็น
เอาเอาพูดอะไรนะ
อ่า
ยังไงนะ
พูดอะไรนะขอโดนตบ
อ่ะขอดูละครสดก่อนโยธามึงไป
บอกว่ามึงไปจูบมึงไปจูบเขาทำไม
มึงไปจูบเขาทำไม
เออ
อ่า แล้วผมโดนตบก้มผมขึ้นมาแล้ว
เลือกกบปากเลือกกบปาก
รักนะบีเกิลขอโทษขอโทษรักนะบีเกิล
เออ ขอโทษด้วย อ่า แล้วแกค่อยเปลี่ยนอารมณ์นะ โอเค
แต่น้ำตากามเทพ
มา
ใช่น้ำตาเทียบ
มา นักแสดงพร้อม เออกล้อง speed and action
โยธา
วิ่งยังไงแล้วใหญ่เลย
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดโยธาอย่าหลุด
อ่า
มึงไปจูบเขาทำไม
เอาเลือดเลือดมาแล้ว เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เติมเลือดก่อน เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เติมเลือดเอฟเฟกต์เติมเลือด
อ้าว rolling rolling action
โอเคเลือดเลือดกลับมาโอ้ยอุ๊ยตายแล้วเลือดไหลแล้ว
Rolling กันไม่ไหวแล้ว
พี่ ขอโทษพี่ขอโทษบีเกิล
เฮ้ย
พี่พี่รักน้อง
เฮ้ย
รักน้องมากๆบีเกิล
ทันใดนั้นเลือดเลือดตบปากทันใดนั้นกันรู้สึกผิด เลยไปผูกไทให้โยธาดีกว่า
โอ้เจ็บเหรอโยธามึงเลือดไม่ได้ออกปากกู
อ๋ออ๋อโอเค เจ็บร้อยอยู่ฮะเอาเดี๋ยว
ใครใครใส่เลือดให้ซันต้าเมื่อกี้
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้
เออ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 
คุณแบบมีเลือดตบปาก
มองไกลๆ
ขอบคุณแบบนี้
เหมือนกันทำรักดีนะบีเกิล
เออ
โย
มาค่ะ
นอกบทนะคะ
ก็คือก็คือเลือดไม่เต็มหน้าเลย
ในงานอะ
ใช่ในเรื่อง
ตอน จริงเมื่อกี้คืออยากทำเองหรือเปล่า
ไอ้เพิร์ดชอบนอกบท
เพิร์ด
เออ อาตาต่อไป
เอาไป